ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องได้บูชา พระสมเด็จปกโพแตกลายงา รุ่นบารมีสิริจันโท พร้อมกับกำไลหินหยกและเบี้ยแก้มาให้พี่ได้บูชากันอีกหนึ่ง อี พี นะผม สำหรับพระสมเด็จ ปกโพแตกลายงา หลวงปู่ท่านได้ดำริขึ้นให้จัดสร้างขึ้นนะพี่นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูครับผม หลวงปู่ท่านได้ดำริให้จัดสร้าง วัตถุมงคลขึ้นนะครับผม วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะมอบ เงินสมทบ ทุนจัดซื้ออุปกรณ์ ทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่นะ ที่กำลังขาดแคลนโดยการโดยการนี้หลวงปู่ได้มีดำริให้คณะลูกศิษย์ แอดมินกลุ่มหลวงปู่หินเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคลครับผม ทั้งหมดหก รายการด้วยกันนะครับผมหกรุ่น สำหรับ พระสมเด็จปกโพแตกลายงาก็จะจัดอยู่ใน ลำดับที่สี่นะพี่นะเห็นไหมครับบริเวณมือผมเลย ก็คือเป็นอีกหนึ่ง วัตถุมงคลที่หลวงปู่ดำริให้จัดสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการสมทบทุน จัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่นะ สำหรับพระสมเด็จ ปกโพแตกลายงา ปลุกเสกทั้งหมดสี่วาระด้วยกันนะพี่นะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูผม เห็นไหมครับพี่ พระสมเด็จปกโพแตกลายงารุ่นบารมีสิริจันโท ปลุกเสกทั้งหมดสี่วาระด้วยกันวาระที่หนึ่ง หลวงปู่อธิษฐานจิต อธิษฐานจิตเดี่ยวนะพี่นะณกุฏิสวนสงฆ์แกแปะวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาระที่สอง พิธีมหาพุทธาภิเษกณ พระธาตุพนม วันที่สิบสี่พฤศจิกายน สองห้าหกสาม อันนี้เป็นวิธีเดียวกันกับ เหรียญหล่อ พระอุปคุตนะครับผม อุปคุตเจ้าเฮือน สำหรับวาระที่สามในการปลุกเสกหลวงปู่ท่านปลุกเสกเดี่ยวนะครับผม วันที่สามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาระที่สี่ หลวงปู่ท่านปลุกเสกเดี่ยว ในวันที่แปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะพี่นะ ก็คือ พระสมเด็จปกโพแตกลายงารุ่นบารมีสิริจันโท ปลุกเสกทั้งหมดสี่วาระด้วยกันนะพี่นะ เห็นไหมครับพี่ หลวงปู่ท่านได้ปลุกเสกเดี่ยวนะผม โอเคนะครับ พระสมเด็จ ปกโพแตกลายงาที่ผมบูชามานี้ก็จะมีทั้งหมด เห็นไหมครับพี่ ที่ผมบูชามานี้เหรียญนี้ เหรียญแรกนะพี่ จะเป็นรายการที่สามนะ ข้างบนก็คือรายการที่หนึ่งอันนี้คือรายการที่สอง อันนี้คือรายการที่สามนี่คือรายการที่สี่ อันนี้เป็นรายการ สัมมนาคุณแจกกรรมการนะผมรายการนี้นะ รายการที่หนึ่งก็จำนวนการจัดสร้างจะตอกหมายเลข run number ต่อเนื่องกันนะครับพี่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ จะตอกหมายเลข run number เอ run number ต่อเนื่องกันนะผม รายการที่หนึ่งจัดสร้างสามร้อยแปดสิบองค์ การที่สองก็สองร้อยหกสิบแปดองค์ รายการที่สามก็ จะเป็น แร่เหล็กไหล หนึ่งพันสอง องค์นะครับผม รายการที่สี่ แปดพันสามร้อยสี่สิบหก องค์ ก็คือรันหมายเลขต่อเนื่องกันนะพี่นะหนึ่งสองสามสี่ รายการที่หนึ่งรายการที่สองรายการที่สามรายการที่สี่สำหรับรายการที่ห้า ก็คือ ชุดแจกกรรมการนะพี่นะชุดแจกกรรมการก็จะเป็น พระสมเด็จ ปกโพแตกลายงา ตะกรุดทองตะกรุดเงิน ต่อโค้ดเก้าเก้าเก้านะครับผม ก็ก็คือผมใน อี พี นี้ผมบูชา รายการที่สามมาหนึ่งองค์แล้วก็รายการที่สี่อีกเก้าองค์ครับพี่นะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของ วัตถุมงคลสมเด็จปกโพกันนะพี่นะ ที่ผมบูชามารายการที่สามก็จะเป็น แร่เหล็กไหลนะพี่นะ แล้วก็รายการแจกกรรมการก็คือรายการนี้รายการ รายการนี้ เป็นรายการแจกกรรมการ ก็จะเป็นรายการ พระสมเด็จปกโพแตกลายงาตะกรุดทองตะกรุดเงินต่อเก้าเก้าเก้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแร่เหล็กไหลครับผม สำหรับมวลสาร พระสมเด็จปกโพแตกลายงาก็จะมี เส้นเกศาของหลวงปู่ด้วยทุกองค์นะครับผมเห็นไหมครับพี่ อันนี้เป็นรายการที่สามแล้วครับผม เป็นรายการแร่เหล็กไหลครับผมแร่เหล็กไหลเห็นไหมครับพี่ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามใกล้ครับผม เห็นไหมครับพี่ ในมวลสารก็จะมีเส้นเกศาของหลวงปู่อยู่ทุกองค์ครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าหายากนะพี่นะวัตถุมงคลที่มีเส้นเกศาของหลวงปู่อยู่ด้วย อันนี้เป็นรายการที่สามนะพี่นะที่ผมบูชามามีหนึ่งองค์ ก็คือ แร่เหล็กไหลครับผม เห็นไหมครับพี่แร่เหล็กไหล สมเด็จปกโพแตกลายงา อันนี้จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยสององค์นะพี่นะ สำหรับรายการที่สามเป็น แร่เหล็กไหล ด้านหลังก็จะปั๊ม ปั๊มยันแดงนะพี่นะ ทุกองค์ก็จะปั๊มยันแดง เห็นไหมครับพี่ปั๊มยันแดง ต่อโคดนะ บริเวณนี้ อันนี้โคดนะ ต่อโคดนะบริเวณนี้ก็ปั๊มปั๊มยันแดงเห็นไหมครับพี่ยันแดง สำหรับ รายการที่สามจะรันลำ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่ จะต่อหมายเลขรันเบอร์ต่อเนื่องกันนะครับผมเห็นไหมครับผม ต่อเนื่องกันเลยนะพี่นะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับ ใบรายการนะ อันนี้เลขครับผม หนึ่งหนึ่งแปดห้านะพี่นะ เป็นรายการที่สามแร่เหล็กไหลครับผม สวยงามมาก ทุกองค์ก็จะมีเส้นเกศาของหลวงปู่อยู่นะครับผม อันนี้แร่เหล็กไหล เป็นรายการที่สามจะสร้างเพียง หนึ่งพันสององค์นะพี่นะสำหรับรายการที่สาม เดี๋ยวมาดูรายการ อันนี้เป็นรายการ แจกกรรมการนะพี่นะ มวลสารก็จะมีเส้นเกศาของหลวงปู่เช่นกันนะครับผม แล้วก็ฝังตะ ตะกรุดทองจานมือหลวงปู่นะครับผม ตะกรุดเงินก็ จานมือหลวงปู่ครับผมสำหรับรายการนี้นะ รายการ แจกกรรมการนะผมชุดแจกกรรมการ ก็จะเป็นสมเด็จปกโพแตกลายงา ตะกรุดทองตะกรุดเงิน หลังยันแดงนะพี่นะหลังยันแดงต่อโคดนะ แล้วก็ตอกเลข เก้าเก้าเก้าครับผมเห็นไหมครับพี่ เลขเก้าเก้าเก้าอันนี้คือชุดที่แจกกรรมการนะพี่นะ สมเด็จ พระสมเด็จปกโพแตกลายงา รุ่นบารมีสิริจันโท ที่ฝังตะกรุดเงินตะกรุดทอง แล้วก็ต่อโคดนะ ต่อเก้าเก้าเก้า ก็เป็นชุดที่แจกกรรมการนะผมเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามใกล้ เห็นไหมครับพี่ ทุกองค์ครับผมที่ผมบอกแจ้งไป ทุกองค์ของพระสมเด็จ ก็จะมี เส้นเกศาของหลวงปู่ทุกองค์นะครับผม ก็ต้องบอกได้แล้วว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่าเก็บมากครับผมสำหรับ พระสมเด็จปกโพแตกลายงา ไม่ว่าจะเป็นรายทุกรายการครับผม หนึ่งถึงสี่ และก็ชุดที่แจกกรรมการครับผมเห็นไหมครับพี่สวยงามไหมครับ นี่ฝังตะกรุด ทองเป็นทองเหลืองนะพี่นะเป็นตะกรุดทองเหลือง จานมือหลวงปู่ครับผมแล้วก็ตะกรุดเงินจานมือหลวงปู่ สวยงามไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็น ปั๊มยันแดงนะพี่นะ ทุกองค์จะปั๊มยันแดงครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็ต่อโค้ดนะ เห็นไหมครับพี่เลขเก้าเก้าเก้า พระสมเด็จปกโพแตกลายงา อันนี้เป็นชุดแจกกรรมการนะผมชุดแจกกรรมการก็ จะฝังตะกรุดทอง ตะกรุดเงิน สวยงามมากครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาพระสมเด็จปกโพแตกลายงา พี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะพี่นะเห็นไหมครับพี่สวยงามไหมครับ พระสมเด็จ ปกโพแตกลายงา อันนี้ผมขออนุญาตสุ่มให้พี่ๆนะผม เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนาน สุ่มให้พี่ดู ทุกองค์ก็จะมีเส้นเกศาของหลวงปู่ครับผมเห็นไหมครับ สวยงามมาก สำหรับรายการที่สามผมบูชามาแค่องค์เดียวนะพี่นะที่เหลือจะเป็นชุดแจกกรรมการ ก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพแตกลายงา ฝังตะกรุดทองตะกรุดเงิน เห็นไหมครับพี่ ทุกองค์จะมีเส้นเกศาของหลวงปู่ครับผม สวยงามมากครับผมเป็นเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าเก็บน่าสะสมนะพี่นะเพราะว่า มวลสาร เส้นเกศาของหลวงปู่ อยู่ในองค์พระสมเด็จทุกองค์ครับผม และก็พิธีปลุกเสกปลุกเสกทั้งหมดสี่วาระตามที่ผมแจ้งไปนะพี่นะ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง พระสมเด็จปกโพแตกลายงารุ่นบารมีสิริจันโทก็เป็นอีกหนึ่ง วัตถุมงคลที่หลวงปู่ท่าน จะสร้างขึ้นเพื่อสมทบทุน ซื้อเครื่องมือทางการแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่นะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็น มหากุศลอย่างยิ่งครับผม ซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้กับ โรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่นะ สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ นี้เป็น แร่เหล็กไหลนะพี่นะ จะสร้างเพียง หนึ่งพัน สององค์นะพี่นะสำหรับแร่เหล็กไหล สำหรับชุดแจกกรรมการ ก็จะจัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะพี่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ สำหรับกล่องก็จะเป็นเช่นนี้ครับผม สมเด็จปกโพรุ่น บารมีสิริจันโท สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับพี่ รายการที่หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ จะรัน เลขรันโค้ดต่อ ต่อโค้ดต่อเนื่องกันเลยครับผม เห็นไหมครับก็จะบอก หนึ่งถึงสามร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยก็แล้วก็ต่อด้วยสามร้อยแปดสิบเอ็ดตรงนี้ จนถึงตรงนี้รายการที่สามนี่ นะครับผมห้าร้อยหกสิบถึง หนึ่งหกห้าสอง ก็จะเป็นทั้งหมดจะมีทั้งหมด หนึ่งพัน สอง องค์นะพี่นะ สวยงามมากครับผมสำหรับ ชุดแจกกรรมการก็จะจัดสร้าง หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ก็คือชุดที่ ฝังตะกรุดทองตะกรุดเงินแล้วก็ตอกเก้าเก้าเก้า จัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะพี่นะ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเอา กำไลหยกนะครับผมกำไลหยก กำไลหยกชุดนี้ที่ผมบูชามาเนี่ย พี่พี่ เอฟ ซี ได้จองไว้หมดแล้วครับผม เมื่อ วันจันทร์ที่หก ผมโพสต์แล้วก็ผมก็แจ้งพี่ๆไปว่าท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชา กำไลหินหยก ผมก็เปิดจองให้พี่ๆก็สนใจก็สั่งจองกันมาเยอะครับผม ชุดที่อยู่กับผมเนี่ยชุดนี้ใน อี พี นี้กำไลหินหยกสามสิบเส้น อันนี้ก็ ยอดยอดจองเต็มหมดแล้วผมแล้วผมก็จะทำการ จัดส่งให้พี่ที่จองครับผมหลังจากที่ผมทำคลิปแล้ว แล้วก็เบี้ยแก้ครับผม เบี้ยแก้กับกำไลหินหยก อันนี้ปลุกเสกใน ในวันเดียวกันนะพี่นะ สำหรับเบี้ยแก้ก็ปลุก ปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ในวันพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เช่นกันครับผม รายได้จาก การจัดพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาบูชาวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้แล้วก็กำไลหินหยก หลวงปู่ท่านมอบ หลวงปู่ท่านเมตตามอบให้กับโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่นะ อันนี้เป็นเบี้ยแก้เบี้ยแก้อยู่กับผมมีทั้งหมดสิบห้าเบี้ยนะผม สิบห้าเบี้ยก็ยอดจองก็เต็มเช่นกันนะผมเต็มหมดแล้วนะพี่นะ เดี๋ยวผมก็จัดส่งไป ให้พี่ตามลำดับต่อไปหลังจากที่ผมทำคลิปแล้วนะครับผม ลักษณะเบี้ยแก้ก็จะเป็นชุดนะพี่นะ เบี้ยแก้ก็จะเป็นชุดในหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยเบี้ยแก้ หนึ่งเบี้ยแล้วก็รูปถ่ายหลวงปู่ หนึ่งใบแล้วก็ได้สายสิญจน์ครับผม แบบนี้สำหรับเบี้ยแก้นะเป็นชุด สำหรับกำไลหินหยกเนี่ยผมก็เปิดบูชาถ้าหาก ยังมีท่านไหนที่ยังสนใจอยู่ คืออยากอยากที่จะบูชากำไลหินหยกอยู่ก็แจ้งความประสงค์มาผมก็อาจจะจัดหามาเพิ่มให้นะครับผมสำหรับกำไลหินหยกนะ แต่สำหรับ อี พี นี้ ชุดนี้ทั้งหมดกำไลหินหยกสามสิบ สามสิบ สามสิบเส้นเนี่ยก็ก็ก็หมดไปแล้วครับผม มียอดจองเต็มไปแล้วครับผมและก็เบี้ยแก้ทั้งหมด สิบห้าเบี้ยก็ ยอดจองเต็มไปแล้วครับพี่ เต็มไปแล้วนะสำหรับ อี พี นี้นะ แต่ พี่ท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาเพิ่มเดี๋ยวผมก็จัดหามาให้ครับผมสำหรับเบี้ยแก้ผมเปิดบูชา ชุดละสองร้อยหกสิบนะพี่นะ รวมส่งครับผมเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้เปิดบูชาชุดละ สองร้อยหกสิบรวมรวมส่ง สำหรับ กำไลหินหยกก็ราคาเดิมครับผมราคาบูชาราคาเดิมก็คือ สองร้อย รวมส่งเช่นเดิมครับผมสำหรับกำไลหินหยกนะ ดูลักษณะเบี้ยแก้ใกล้ๆครับผม ในหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วย เห็นไหมครับพี่ลักษณะเบี้ยแก้นะผม ในหนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วยเบี้ยแก้หนึ่งเบี้ย แล้วก็รูปถ่ายหลวงปู่หนึ่งใบ พร้อมกับได้สายสิญจน์อีกหนึ่งเส้นนะผมอันนี้ชุดเบี้ยแก้นะชุดเบี้ยแก้ผมเปิดบูชาชุดละ สองร้อยหกสิบรวมส่งนะพี่นะ ถ้าหาก พี่ๆที่มีความประสงค์ที่อยากจะบูชาเบี้ยแก้หรือว่ากำไลหินหยก ก็ลองติดต่อเข้ามานะผมถ้าถ้าหากมียอด ยอดติดต่อเข้ามาเยอะผมก็จะ จัดหาเข้ามาเพิ่มให้ครับผม แต่สำหรับใน อี พี นี้ยอดยอดจองที่พี่ๆ เอฟ ซี จองไว้ก็ ยอดเต็มหมดแล้วแล้วครับผมสำหรับ กำไลหินหยกและเบี้ยแก้ครับผม ใน อี พี นี้นะ กำไลหินหยก ทั้งหมดสามสิบเส้นกับเบี้ยแก้อีกสิบห้าเบี้ยครับผมอันนี้ยอดจองเต็มแล้ว ผมหลังจากที่ผมทำคลิปแล้วผมก็จะจะส่งให้พี่เขาตามลำดับต่อไปครับผม นะถ้าหากใครที่สนใจอยากจะบูชานะไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้ หรือกำไลหินหยก ถ้าหากมีความประสงค์แบบ มีคนต้องการเยอะงี้ผมก็จะจะจัดเข้า บูชาเข้ามาเพิ่มให้อีกครับผม แต่ผมต้องซาวเสียงก่อนนะผมว่ามีคนเพราะว่าผมเอามาสาม อี พี แล้วสำหรับ กำไลหินหยกและเบี้ยแก้สำหรับกำไลหินหยกและเบี้ยแก้ก็ ปลุกเสกในในวันเดียวกันนะผมก็คือวันที่ยี่สิบแปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ก็หลวงปู่ท่านเมตตา มอบรายได้จากในการจัดพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์และก็ลูกศิษย์ลูกหาบูชาวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นกำไลหินหยกและเบี้ยแก้ มอบให้กับ ทางโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่นะเพื่อให้ทางโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ นำไปซื้ออุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ ของทางโรงพยาบาลที่ทางโรงพยาบาล จังหวัดกาฬสินธุ์ขาดแคลนนะพี่นะ ก็ต้องบอกได้เลยว่า เป็นนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง มหามงคลนะผมที่ร่วมร่วมกัน ทำบุญนะพี่นะทำบุญ กับหลวงปู่ครับผม โอเคนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชา ไม่ว่าจะเป็น พระสมเด็จปกโพแตกลายงา รุ่นบารมีสิริจันโทและก็ กำไลหินหยก เบี้ยแก้ ก็ลองติดต่อเข้ามานะพี่นะสำหรับชุดนี้ชุดนี้นะพี่นะชุดนี้ กำไลหินหยกกับเบี้ยแก้ ยอดจองเต็มหมดแล้วครับพี่นะ กำกำไลหินหยกมีทั้งหมดสามสิบเส้นอันนี้ก็ยอดจองเต็มแล้วครับผม เบี้ยแก้อีกสิบห้าเบี้ยก็ยอดจองเต็มครับผมแล้วผมก็จะจัดส่งให้พี่ขอต่อไปแต่พี่ๆที่ยังอยากจะบูชา ก็ลองติดต่อมาครับผม ถ้าหากมี จำนวนที่ เยอะพอประมาณผมก็อาจจะจัดหาวัตถุมงคลเข้ามาเพิ่มให้ครับผมสำหรับ กำไลหินหยก และเบี้ยแก้ครับผม ยังไงผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไปด้วยนะครับ